และตอนนี้นะคะแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราเนี่ยก็นั่งตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวให้แขกรับเชิญนะคะ ช่วยแนะนำตัวกับแฟนๆของเราสักนิดนึงดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Saain จาก บี เอ็น ซี Records ค่ะ
สวัสดีค่ะ ไข่มุกชนัญญาค่ะ
น่ารักมากๆเลยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ FANZONE ของเรานะคะ อยากรู้ค่ะว่าตื่นเต้นกันไหมคะ เมื่อกี้เห็นมีคนบอกตื่นเต้น
อ่า
ตื่น
ตื่นเต้นมาก
แต่
ตื่นเต้นกับ
ค่ะ
น่าจะไม่ได้ตื่นเต้นเพราะว่าร้อง
อะไรคะ
แต่น่าตื่นเต้นเพราะว่า
ตื่นตื่นเต้นเพราะอะไรคะ
เตรียมเล่นเกมค่ะ
เอ
นี
อเพราะเขาไม่ได้มาเพื่อแพ้นะคะ
่อ่า
แต่ก่อนจะไปเล่นเกมเรามีสัมภาษณ์กันก่อนนะคะ
ใช่อ่ะไม่รอช้าคำถามแรกเลย อันนี้น่าจะเป็นความอยากรู้ส่วนตัวทำไมถึงชื่อซาอินคะความหมายความหมาย
อ๋อ ชื่อซาอินแปลว่าอ่อนโยนค่ะ
อ่า
ก็มาจากภาษาจีนอาม่าเป็นคนตั้งให้ค่ะ แล้วแบบ
อืม
พอแม่ฟังปุ๊บ เฮ้ย แปลกดีเออ
อ่า
ก็เลยตั้งเลยค่ะ
มี feedback จากแฟนๆไหม
แม่ชอบอะไรแปลกๆ
เออ
ว่ามี feedback จากแฟนๆไหมว่าแบบชื่อเรียกยากจังอะไรเงี้ย
ก็มีนิดหน่อย
อ่
อ่า
ค่ะ
าโอเค
มีคนเคยเรียกผิดไหมคะ
มีค่ะ
เรียกผิดเป็นแบบไหนคะ
ซาอิ๋ว
ซา
ซา
เฮ้ย
อิ๋ว
อิ๋ว
จะ
ซีอิ๊วอย่างนี้ก็
อุ๊ย
เอ้ย
มีค่ะ
มีไส้อิ๋วไหมคะ
อ่า
เออมีค่ะขาดไม่ได้เลยอันนี้ค่ะซาอิ๋ว
มีมีด้วยเหรอโอ้โหชื่อแปลกมากเลยนะคะ โอ้โห แต่
ใช่แต่เก๋มากมีความหมายด้วย
ใช่ เราบอกได้เลยว่าวันนี้เขามาในเพลงส่วนผสม ถ้าอย่างนั้นนะคะเราอยากรู้ว่าคอนเซปต์แล้วก็ความหมายของเพลงส่วนผสมเนี่ยคือยังไงบ้างคะ
อ่าพี่ไข่มุกช่วยแบบอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ใช่
ส่วนผสมเหรอคะ ตอนแรกเนี่ยที่หนูได้ฟังเพลงนี้หนูก็รู้สึกเอ๊ะ
ค่ะ
ส่วนผสม คืออะไรแบบว่าอาจจะเป็นเพลงเกี่ยวกับเครื่องดื่มหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อ่า
แต่จริงๆเครื่องดื่มจริงๆ แต่ว่าเราแค่ใส่ใจลงไปด้วยในนั้น
อ่
เฮ้
นั่นเองเพลงนั้น
า
นี
ก็
ย
่
ง่ายๆเลยคือเป็นเพลงที่เอาไว้สำหรับจีบใครสักคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผ่านแบบสมมติไปนั่งคาเฟ่ด้วยกันแบบลองเปิดเพลงนี้ซิอะไรอย่าง
อ่
อ่
เงี้ยใช่
าเป็นเพลง
า
feel แบบน่ารักน่ารักคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่
ใช
ค่ะ
อุ๊ยอัน่นี้ใครเป็นคนต้นคิดคะ
เป็นพี่บอสค่ะ
อ่าก็
อ๋อ
พี่บอสเคยมารายการนี้ด้วยนะคะ
คือคน อ๋อก็คือเป็นคนที่แต่งเพลงนี้ให้ใช่
เฮ้ย
ใช่ค่ะ
ไหมคะอ่างั้นเดี๋ยวเราถามข้อต่อมาเพราะเดี๋ยวเราจะมีพูดคุยถึงพี่บอสด้วย
อืม ใช่
อ่า
อ่าเพลงนี้แบบบอกรักใครสักคนใช่ไหมเกี่ยวกับเครื่องดื่มแล้วถ้าสองคนอ่ะเลือกเป็นเครื่องดื่มได้สองคนจะเลือกเป็นเครื่องดื่มอะไร
อืม เฮ้ย
แบบ character ของตัว
คิดหนักละ
อุ๊ย
เองอะไรอย่างงี้
อืม อย่างเราก็ต้อง
สตรอเบอรี่มิลเชคค่ะ
เฮ้ยทำไมคะทำไมคะ
เพราะอะไรเพราะอะไร
รู้สึกว่ามันเข้าได้กับทุกเพศทุกวัย
อ่า
อ่า
เหมือนเพลงส่วนผสมค่ะที่ฟังได้
คือ
เฮ้ย
ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะนี่
นี่อุ้ยเข้าได้ไงอันนี้เข้าได้ไง
สุดยอด
เก่งเก่ง
เก่งมาก คือฟังตอนไหนก็พอฟังตอนไหนก็ได้
ใช
คือยังไม่ทันได้ให้ได้ให้ขายเลยนะคะ
่
คือขายเองแล้ว
ขายแล้ว
แบบขับรถอย่างนี้อ่ะฟังได้
โอ้โห
อ่
ไปนั่งคาเฟ่ฟั
ฟัง
า
งได
ฟังได
อ่
้
้โอ้
ก็
า
โห
คือ Strawberry Milkshake
ใช
อ่า
อืม่ แล้วไข่มุกล่ะคะ
เอิ่ม อาจจะเป็นโกโก้ละกันค่ะ เพราะว่าชอบกินโกโก้มากอาจจะแบบว่าคนคนหนึ่งอาจจะได้หลายแบบ
อ่า
อาจจะวันนี้อยากได้หวานน้อยก็อาจจะขมมานิดนึง
เฮ้
อยากได้หวานมากก็หวานขึ้นตาอะไรอย่างเงี้ย
ย อ่า
ได้หมดเลย
อืมก็คือ
โหแต่ว่าโกโก้กินแล้วฟันดำนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะเออใช่ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
พี่แพทอย่าช็อต ไม่ใช่คือนี่ก็ชอบกินโกโก้
ช็อตแรงมาก
แต่ว่าเวลาเข้ารายการนี้เราห้ามกินเลยนะ
อ๋อใช่ไหม ห้ามกินฟันดำ
ใช่โอ้โห แล้วมีอย่างอย่างอื่นนอกจากโกโก้อีกไหม
เอ่มอย่างอื่นเหรอคะ
ใช่
อาจจะเป็น อุ๊ย
ยากเลยไหม
ยากมากถ้างั้น
โอ้โห
ง่ายๆเลยงั้นโอเลี้ยงก็ได้ค่ะดำ
โอ้
โอเลี้ยงชอบอะไร
เหมือนกัน
รู้เลยว่าเป็นคนเข้มเข้ม
ดำๆใช่แต่คือ
เข้มเข้มมาก
เชื่อละ
หน้าตาหวานมากแต่กินอะไรที่แบบเข้มมากเลย
ใช่
อ่า
นะ
ใช่ภายนอกอาจจะดูน่ากลัวอะไร
contrast ไง
เออ
อย่างงี้ แต่กินไปอาจจะอร่อยก็ได้อ่
นี่
อ้ายโอ้ยอ
า
โอเค
ย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นๆอยากรู้ค่ะว่าทำไมแบบว่าเพลงของซาอิ๋นเนาะทำไมถึงให้พี่ไข่มุกมา
โอเค
feat คะ
อืม
คือตอนแรกเราก็แบบตัดสินใจกันยากมากๆค่ะ จนแบบว่าเจ้าของค่ายเนี่ยเขาไปเจอไข่มุกมา
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดมาได้ร่วมงานด้วยกันเพลงน่าจะน่ารักขึ้นไปอีกค่ะ แล้วก็เหมือนเคมีน่าจะได้ด้วยอย่าง
อ่า
เฮ้
นี้
อ่าแล้วอยากรู้ว่ารู้จักกันมาก่อนไหมเพราะว่าพี่ไข่มุกก็คือแบบว่าเป็นคนที่มีชื่อ
ย
อ๋อ
เสียงมาก
ใช่
อ๋อไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเลยค่ะมารู้จักงานนี้เลยค่ะ
อ้าวโอเค โอเค
ไม่เคยเจอกัน
แล้ว
ไม่เคยเจอกันเลย
เลย
เราสนิทกันเร็วไหมคะ
จริงๆค่ะ
เร็วนะ
เร็วอยู่ค่ะ
เร็วนะ
เร็วค่ะ
แล้วประมาณ
โอเค
ใช่
ประมาณกี่นาทีคะ
เฮ้ย
สักสองวิพอค่ะ
นี
โอ้โ
นี่
่
เร็วไป
ห
เรามาเหนือ
น่าจะเร็วไปนิดนึงเออแล้วไข่มุกรู้สึกไงบ้างถึงได้แบบมา
เร็ว
feat เพลงซาอิน
อืม
ก็ขอพูดก่อนเลยว่าแบบหนูไม่เคยแทบจะไม่เคย feat เพลงกับใครเลยแล้วหนูแบบใฝ่ใฝ่ฝันมาตลอดว่าหนูอยากจะ feat เพลงกับใครสักคนเพราะว่า
อ่า
เพราะว่าเราไม่ต้องเหนื่อยอะไรอย่างงี้ <laughs> ใช่แต่ว่าพอได้มาทำงานอะไรเงี้ยกับทางค่ายของซาอินด้วยแล้วก็ทำงานกับซาอินก็เลยก็บอกตรงๆว่าซาอินน่ารักมากนิสัยดีมากๆคือแบบ friendly มากๆค่ะแล้วก็ทำงานด้วยรู้สึกสบายใจทั้งนั้นที่เพิ่งร่วมงานกันครั้งแรกค่ะ
โอ้โหซาอินจะร้องไห้หรือยังคะ
ใช่
แสดงว่าสยินต้องเป็นแบบเด็กน่ารักใช่ไหมของพี่ไข่มุก
ถู
อุ้ยน่า
ก
นี่นะคะ
รักกันมากเลยจริงๆนะคะอยากรู้ค่ะว่าเพลงเนี้ยคือฟังแล้วน่ารักมากๆแต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยมีท่อนที่ชอบกันไหมคะ
อา มีนะ
อืมหนู
ท่อนไหนคะ
มี
ชอบ
ท่อนไหนคะ
I got my recipe please open your
อ
เอ้
mind เพลงมัน
า
ย
แบบว่าคำมันสวยมาก แล้วก็คำแปลก็น่ารักมากค่ะ แบบว่า
ค่ะ
โอ้โห
หุยเราชอบเธอแล้วนะ เปิดใจให้เราได้หรือยังนะ
ก็คือต้องขอบคุณพี่
เอ้ย
นี่ใช
บอสเลยใช่ไหม
ใช่แบลจริงนะคะแล้วของไข่มุกล่ะคะ
่
ก็คงจะเป็นท่อน Hook เลยค่ะ นี่คือส่วนผสมที่ฉันตั้งใจจะชงให้เธอ คือมันตรงตัวมากก็แบบเออสิ่งนี้คือเราตั้งใจที่จะทำให้เธอนะอะไรแบบเนี้ย
อุ้ยน่ารักกันมากเลย
ใช่
น่ารัก
ทั้งสองคน
อ่ะงั้นไม่รอช้าช่วยสอน challenge ให้กับพวกเราแล้วก็แฟนๆหน่อยได้
อ่ะ
อา
ใช่เมื่อกี้ดูท่าเต้นมาคือเยอะมาก
ไหม ค่อนข้างจะเยอะแต่ว่าง่ายง่ายอยู่
มีมีท่าย่อไหมคะ
ได้งั้น
ง่ายอยู่อ่ะ
งั้นเราเอาแค่ครึ่งฮุงนมพอเนาะ
อ่ะ ครึ่งครึ่งตัว
ได้
อ่าโอเค
ได้ค่ะ
มันจะเป็น
มันจะเป็น
แบบช้าก่อนนะใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ
และ อ่าได้ มันจะเป็นวนมือสองรอบค่ะ และนี่คือส่วน
อืม
ส่วนผสม
ชี้ข้างหน้า ข้างหน้า ฉันตั้งใจจะชง แล้วก็หมุนค่ะ ให้เธอ ในแก้วนี้เต็มพร้อมไปด้วยความรักทั้งใบ ประมาณนี้
อ่า
ประมาณนี้
แล้วแบบเร็วจังหวะจริงได้ไหม
ประมาณนี้
อ่านมา
จังหวะจริง
โอเค
ได้ดู
และนี่คือส่วนผสมที่ฉันตั้งใจจะชงให้เธอ ในแก้วนี้เต็มพร้อมไปด้วยความรักทั้งใบ เนี่ยได้
เออพี่แพท
ได้ได้ได
เอ้ อได้แค่ได้แค่นี้
เออ ได้แค่นี้แหละ
เพราะว่าคือไปดูมาคือมันยาวมากเลยเนาะมีท่าแบบว่าเต็มตัวด้วย
ใช่
แต่ว่าเต้นง่าย
ใช่
ใช่แต่ว่าเราเอาพอแค่นี้ก็พอเนาะ
ทุกคนทำได้
โอเคอยากรู้ค่ะว่า เอ็ม วี เนี่ยน่ารักมากๆคือไปถ่ายแบบ feel คาเฟ่กันใช่ไหมคะ
อืมใช่ค่ะ
มีแบบอุปเจออุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
ก็ไม่เจอนะคะ เพราะว่าเราแบบค่อนข้างที่จะวางแผนกันได้ดี
เอ้
โอ้
มากค่ะนี่
ยว่าค่อนข้างที่จะ professional โอ้โหคือไม่มี
ใช่
คอนเซปต์ก็คือเป็นคนชง
อุปสรรคอะไรเลย
ใช่เป็นบาริสต้า
อ่า อ่
อ่
ค่ะ เรา
า
า
จีบเขาอยู่ไง
อ่า
โอ๊ย
อ่า
ใส่ใจใช่ไหมล่ะ
แรงมากแล้วบรรยากาศเป็นไงบ้างในในกองดีไหมคะ
รู้สึกโอเคมากเลยค่ะแต่ว่ามีอย่างเดียวเลยที่หนูแบบ
ยังไงคะ
รู้สึกอัดอั้นมากคือบูฮาวายมันน่ากินมาก
เอ้า
แต่ว่ามันคือของ
แต่กินไม่ได้คือเราต้องถ่าย
อ๋
ใช่ใช
ใช่คือหนูกิน่ไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งมันมีซีนเปิดซีนแรกเลยค่ะทุกคนลองไปดูก็คือมันเป็นซีนแบบว่าซีนเดินเข้าคาเฟ่
อ ค่ะ
ประเทศไทยร้อนมากค่ะมันร้อนมากนี่ก็
อ่า
แต่อันนี้คือยังไม่ใช่อุปสรรค
อาจจะเป็น อ่าไม่ใช่ไม่ใช่
ยังไม่ใช่อุปสรรค
ไม่ใช่
อุปสรรคไม่ใช่
ค่ะ
อุปสรรคโอเค
อุปสรรคเป็นบรรยากาศเฉยๆ
อ๋อบรรยาก
อ่า
เล่าๆใช่
าศ
ถ้ามันร้อนแรงขนาดนี้แล้วให้
แต่
อืม
เผากันได้ไหมคะ
ทุกไฟมันมาขนาดนี้แล้ว
เผากันเนี่ยน่าจะร้อนแรงกว่า
ไหนๆก็ไหนๆละ
ไหนๆละ
อุ้ย
เอ้ย
<laughs> ไหนความสนิทความสนิท
ดีๆนะดีๆนะดีๆนะ
อืม
ครั้งหน้ามีเล่นเกมนะเอ้ยแพ้คนเดียวนะ
เออ
เผากันดีๆนะ
อุ้ย อะใครมันก็
เออ ไม่ไม่มีอะไรจะเผาอ่ะ
โอ้
อ๋อ
ย
นี่รักกัน
แต่ว่า
รักกัน
แต่ว่าซาอินมีเพียบเลยเมื่อกี้
ใช่
ไม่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 มี
ไม่ไม่มี
มีใครแบบแอบหลับในกองไหมอะไรอย่าง
ไข่มุกน่ารัก
อืม
เงี้ย
หนูอ่ามีอย่างหนึ่งรู้สึกว่าซาอินอะถ้าแบบว่าเป็นคนตั้งใจคือซาอินไม่พูดกับใครเลยอย่างตอนแรกหนูเดินเข้าไปใช่ไหมหนูเดินเข้าไปแต่งหน้าซา
เออเอาเอาเอา อ๋อ
อืม
อินคือนั่งแต่งหน้าแบบด้วยความตั้งใจสูงมากหนูก็แบบเฮ้ยเราจะคุยกับเขาได้ไหมเนี่ยอะไรเงี้ยหนูแบบเตรียมใจมาคุยมากเลยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็คุยได้แต่ว่าเขาตั้งใจไงตอนนั้นก็เลยแบบ
น้อย อ่า ใช่
อาจจะเงียบๆหน่อย feel นั้น
แล้วแบบมีอะไรประทับใจกันไหมคะ
จริงไหมคะเนี่ย
ไข่มุกน่ารักค่ะชวนคุยง่ายมากแบบว่า
อุ้ย
ไว้
คุยได้ทุกเรื่องเลยค่ะ
อืมแสดงว่าประทับ
อ่า
น่ารัก
ใจที่เขาคุยเก่ง
ใช่
อันนี้ก็ first impression ตอนแรกแบบเหมือนเขาจะเป็น introvert อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า
โอ้โหบอกเลยว่าเบรกนี้นะคะคุยกันสนุกมากแต่ว่าเบรกหน้าเนี่ยเราจะมีกิจกรรมมาเล่นกับสาวๆเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ค่ะ
ใช่
อ่าก็มาถึงเบรกสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นเบรกที่ชอบมากๆ เพราะว่ามีเกมให้แขกรับ่
ใช
ใช
เชิญเล่นด้วย แต่ว่าเมื่อกี้มีเมนจากแบบทางเอ่อ
่
ทางบ้าน
ไลฟ์สดเนาะ เออว่าแบบ
ใช่
เอฟ ซี ใครดี เอฟ ซีหมดเลยละกัน
อ๋อ
ว้าย
โห น่ารักทุกคน
คือ รวมด้วยหรือเปล่าคะหรือไม่รวม
รวม อาจจะ
รวมรวมรวม
รวมรวมรวม
อาจจะรวมหน่อย
รวมรวม
รวมรวม
รวมโอเคถ้างั้นรอดนะคะ
ได้ไหม ได้อ่ะงั้นไม่รอช้านะคะ challenge มีชื่อว่าอะไรคะพี่แพท
คือ challenge นะคะวันนี้บอกได้เลยว่า challenge ชื่อว่าพูดต่อส่วนผสมเครื่องดื่ม challenge
เย
เย
คือ
้
้
เหมือนไม่ใช่ชื่อเหมือนเป็นเรียงความ
มันคือเรียงความใช่ essay นิดนึง
ใช่โอ้โหคือ ชื่อ challenge ยาวขนาดนี้อยากรู้ว่ากติกาเป็นไงคะ
กติกานะคะก็ไม่ยากเลยเป็นการ test ความจำ
อ่า
ก็คือเหมือนเราพูดเครื่องดื่มเกี่ยวกับเครื่องดื่มอะไรก็ได้อาจจะเป็นน้ำตาล
อืมอืมอืม
ผ คนนึงพูดน้ำตาลเสร็จปุ๊บอีกคนนึงต้องพูดน้ำตาลแล้วก็น้ำเปล่าอะไรอย่างงี้
อ่าใช่
เป็นแบบต่อไปเรื่อยๆจนกว่าใครจะแพ้
เราพูดให้ครบใช่เพราะเรามีทีมงานที่แบบว่าต้องเช็คเลยนะ
ใช่ ไม่ค่ะมี เอ ไอ ค่ะ ตรวจ
ถูก
ใช่
เอ ไอ ของเราวันนี้ฝ่อมากเลยนะคะ
สุดๆค่ะ เอ ไอ ขนตายาวอย่างนี้เลย
คือพร้อมกันหรือยังคะพร้อมกันหรือยัง
แล้วแล้วนี่แล้วนี่ถ้าแพ้โดนอะไรคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าแพ้มีบทลงโทษแต่ยังไม่บอกให้เล่นก่อน
ถ้าแพ้เหรอคะ ใช่ค่ะ โดนเนี่ยค่ะจะมีน้ำสาดลง
โอเคค่ะมา
โอ๊ย เป็นสีแดงเข้ากับ
มา ใช่
หา
ฮาโลวีน
กลัวไหมคะ
คุมธีมค่ะ
กลัวไหมคะ
มาค่ะ
มาก
พร้อม มาก พี่ไข่มุกก็กลัวจริง
คือ ใช่ค่ะ
อันนี้ตื่นเต้นมากตอนนี้
ตื่นเต้นมาก
เออ มา
คิดว่าใครจะชนะเอาถามจริง
ขิงหน่อย เอ้ยโอ
ก็
ดูจากหน้า
เค ตามนั้นแหละ
ดูใส่หน้า
ดูจากหน้า
โอเคถ้างั้น
แน่นอนว่าซาอินอยู่แล้ว
เน่อ่ะไม่รอช้ามาเริ่มกันเลยคำแรกเอาเอาไปฉุบก็ได้เอา
มา
เอามา
แพ้เริ่มก่อนแพ้เริ่ม
ใครเริ่มก่อน
โอเค
ก่อน
อ่ะ
ค่ะมา
เป่ายิง
ยิง
ยิงฉุบ
ฉุบ อ่
อ่
นี่
า
า
คือส่วนผสมอะไรก็ได้ เป็นน้ำก็ได้ ชื่อน้ำ
ใช่
ชื่อน้ำ
ก็ได้
โอเค
มา เริ่มเลย
กาแฟค่ะ
กาแฟ
กาแฟชานม
อ่ะ
นี่
กาแฟชานมน้ำตาล
กาแฟชานมน้ำตาลบุก
เฮ้ย
อืม
กาแฟชานมน้ำตาลบุก น้ำเชื่อม
เฮ้ย
กาแฟชานมน้ำตาลบุกน้ำเชื่อม น้ำแข็ง
เฮ้ย
อืม
กาแฟ ชานม
ทำไมช้าลงเร็วจังอะ
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ยเอาดีๆนะคะ
ช้าลงเลย
น้ำตาล บุก
เอ๊ะนะนะ
น้ำเชื่อม
เป็นของหวานๆใช่
เอ๊ะ
เย็นๆหน่อย
น้ำแข็ง
อืม
เอ๊ะอีกนิดนึงอีกนิดแล้วก็เข้าของตัวเอง
ช่วยสุดๆแล้วนะ อันนี้ไอของตัวเองแล้ว
เออเครื่องเครื่องดื่มแล้วเครื่องดื่มของตัวเองแล้ว
ของตัวเองแล้ว อันนี้ของตัวเอง
ของตัวเองแล้ว
ของตัวเอง คิดเองเลย ช่วยจำอย่างอื่นอยู่
เอ่อ
อะไรก็ได้อะไรชื่อชื่อน้ำก็ได้
รีบพูดเดี๋ยวพี่ไข่มุกลืม
นี่เป็น เออเป็นคู่แข่งกันนะคะ
บลูฮาวาย
เออโหยาวด้วย
เออ ลืมแล้ว
อ่ะ อะไรอ่ะกาแฟชานม น้ำตาลน้ำเชื่อม
อืม
ไม่
น้ำแข็ง
เฮ้ย ลืมของตัวเองอะ
บวกอ่ะผิดแล้วเหรอ
อันนี้เป็นแผนของชีนะคะที่ทำให้ชีงงนะคะ
โอเค
ชีงงกันเองอะตอนเนี้ย
เออใช่
โอ้
โอ้โหบอกได้เลยเขาผู้ชนะก็คือไซ
ย
ใช่อิน
ตายแล้ว
ก็อย่างที่ที่สปอยไว้เลย ก็คือใช่เลย
ใช่อย่างที่สปอยไว้ก็คือเป็นอย่างนี้จริงๆ
รู้ล่วงหน้า
โอเค
และผู้แพ้นะคะบทลงโทษเป็นไงคะสตาร์
บทลงโทษนะคะ ก็คือเข้ากับฮาโลวีนเลยให้ทำหน้าผีหลอกสองช็อต
อ่า ใช่
โอ้ my god
แฟนๆนะคะเตรียมแคปเลยค่ะ
เอาแบบ ใช่เอาแบบเอาแบบน่ากลัวนะไม่เอาแบบอนงนะ
ไม่เอานะอนงนะ
เออต้องเอาน่ากลัวเลยนะพร้อมหรือยังคะ
ต้องหนึ่ง
มา
ไม่ต้องทำก็น่าจะน่ากลัวแล้ว
อุ้
อุ้ย
ไม่หรอก
ย
โอเคมา
อ่ะอ่ะ
สองหน้าเหรอ
สุดยอดอีกด้าน
น่ารักน่ารักน่ารัก
อีกหน้าหนึ่งอีกหน้าหนึ่ง
หนึ่ง ถูกต้องถูกต้อง
สอง
ถูกต้องถูกต้อง
ไม่ห่วงสวยแล้วตอนนี้ไม่ห่วงสวยแล้ว
แต่ก็ยังน่ารักอยู่ก็ยังน่า
น่ารักที่สุด
น่ารักน่ารัก
รักอยู่โอ้โหบอกเลยสนุกกันไหมคะวันนี้
สนุกมาก
สนุกมาก
ที่สุดค่ะที่สุด
ค่ะ
เพราะว่าเป็นคนชนะไงคะ
ค่ะ
สนุก
ถ้างั้นนะคะขอให้ฝากผลงานแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามหน่อยค่ะ
ก็ฝากเพลงส่วนผสมของ Saain ด้วยนะคะ ก็ feat กับไข่มุกค่ะ ที่ช่อง บี เอ็น ซี Records นะคะ ใน YouTube แล้วก็ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ อัน Instagram นะคะ S A A I N A I N underscore ค่ะ
อื มแล้วของไข่มุกนะคะ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ มีช่อง YouTube นะคะ ไข่มุก ซี เอ็น วาย ค่ะ แล้วก็ Instagram ค่ะ ไข่มุก underscore cny ค่ะ แล้วก็ฝากเพลงส่วนผสมของพวกเราด้วยนะคะ
เย
ไปปั่นวิวกันเยอะๆค่ะ
้ ได้เลย เดี๋ยวเราจบรายการจะไปเล่น challenge ด้วย
ใช่
วันนี้ก็ขอบคุณทั้งสองคนมาก
ได้
ๆ เลยนะคะ ที่มาร่วมสนุกกับรายการของเราค่
ขอบคุณ
ขอบคุ
ะ
นะคะ
ณค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ก็ขอฝากช่องทางการติดตามของพวกเราหน่อยนะคะ สามารถติดตามพวกเรานะคะ ผ่านช่องทาง Facebook Instagram TikTok นะคะ Mono twenty-nine Music Station ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่วันนี้น่าเสียดายมาก ๆ นะคะ หมดเวลาของรายการของเราลงแล้วค่ะ ถ้าสมมติว่าใครนะคะอยากจะดูว่าศิลปินครั้งหน้าจะเป็นใครเนี่ย ก็ต้องมาดูรายการนี้เลยค่ะ รายการ Youngster FANZONE at twenty-nine นะคะ รายการที่จะเป็น safe zone ให้กับเหล่าแฟนคลับ พาเพื่อนๆ หรือว่าแฟนคลับไปพูดคุยกับศิลปิน หรือว่านักแสดงแบบ Exclusive เลยค่ะ
ใช่ค่ะ สามารถรับชมนะคะ ได้ทุกวันพุธเวลา หกโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
ใช่ค่ะ ทางช่อง Mono twenty-nine Music Station นะคะ และทาง AIS Play กด สองศูนย์สอง ได้เลย แล้วก็ไลฟ์สดทาง Facebook แล้วก็ Instagram นั่นเองนะคะ
อืม ไปดูได้เลยนะคะ ตอนนี้ เป็นไงคะ เหนื่อยกันไหมคะวันนี้
ใช่ อืม
ต้องเหนื่อยแล้วค่ะ เพราะว่าต้องไปแล้ว
เหนื่อยหน่อยปิดรายการ
หน่อย
โอเคต้องเหนื่อยแล้วค่ะ
แล้ว
ถ้าอย่างนั้นนะคะ พวกเราสี่คนเนี่ยต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันครั้งหน้านะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย